แบตทุกก้อนเนี่ยมันไม่สามารถฟื้นคืนชีพมันได้นะครับผม ด้วยหลายปัจจัยนะ เอามานะครับ คลิปนี้ขอมาถ่ายข้างนอกนิดนึงนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนยังไงขออภัยไว้ด้วยนะครับผม ก็ ผมเคยทำการซ่อมแบตเตอรี่ การ refurb แบตเตอรี่ตะกั่วกรดไปแล้วน่าจะ2คลิปไหมนะครับ หรือคลิปเดียวไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันนั่นคลิปเดียวปะ คลิปนี้เอาใหม่นะครับ ก็คืออาการมีอยู่ว่าไม่มีไฟแล้วก็ชาร์จไม่เข้านะครับ เดี๋ยวผมจะทำการวัดก้อนนี้ดู ตัวนี้คือแบตเก่านะ เป็นแบตเก่าไม่รู้เหมือนกันนานแล้วแหละ เอาไว้ทิ้งไว้ข้างนอกนะครับ แล้ว ที่ต้องถ่ายข้างนอกเพราะว่าเราต้องใช้น้ำกรดด้วยนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวผมขอใส่ถุงมือไว้ก่อนนะ เพราะว่ามือข้างนี้มีแผลนะรอยบาด <laughs> โง่ชิบหาย <laughs> อ่ะ มา ก็ เดี๋ยวผมจะวัดไฟให้ดูก่อนแล้วกันนะครับผม โดยจะ ใช้ดิจิตอลมิเตอร์นะครับผมปรับไปที่ โหมดวัดไฟนะครับผมไฟ DC 20 โวลต์นะ ก็ rate ไฟประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองวัดดูพอใส่ถุงมือมันก็ไม่ชินอ่ะ เอา อ่ะนี่แหละเสียงก็เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> อ่ะนะครับ เห็นไหมโวลต์ขึ้นมาไหมนะครับผม 0.42 นะครับ เห็นไหมน้อยมากนะครับ แทบไม่มีไฟเลย ถูกไหมฮะ เนี่ยไก่มันก็ <laughs> ขอไปเสียงรบกวนด้วยนะครับ โอเคนะ ไม่มีไฟนะ อาการนี้ไม่มีไฟ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องมาดูที่แบตเตอรี่ก่อนนะครับ ตัวนี้ผมจะบอกก่อนเลยนะครับผมว่า แบตตัวเนี้ยต่อให้เติมน้ำกลั่นหรือว่าน้ำกรดก็ไม่หายนะครับแล้วก็คลิปก่อนผมจำได้ว่า ผมเคยบอกทุกคนผิดนะครับว่า น้ำกลั่นมันเป็นน้ำกรดนะครับผม อันนี้เรียกผิดนะ ขออภัยนะผม ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวแก้คลิปใหม่ในคลิปนี้นะครับ มันคือน้ำกลั่นนะ มันไม่ใช่น้ำกรดนะครับผม ปกติเราเติมแค่น้ำกลั่นนะครับ แบตเตอรี่แห้งก็สามารถกลับคืนมาใช้ได้นะ ถ้า เซลล์แบตไม่มีปัญหานะครับ หรือว่าธาตุแห้งอะไรเงี้ย มันมีหลายปัจจัยเหมือนกันนะครับ ถ้ามันไม่หายบางคนเติมยันน้ำกรดนะครับ มันก็ยังไม่หายนะครับ เหมือนก้อนนี้แหละ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าอาการนี้ผมไม่แนะนำซ่อมแล้วนะ คือแนะนำทิ้งเลยเพราะว่าแผ่นธาตุเขาเริ่มเสียแล้ว ความจุมันจะหายนะครับ ก่อนอื่น เราต้องทำการเท น้ำกลั่นหรือว่าน้ำกรดที่อยู่ในนี้ก่อน ลองเทดู มันมีไหม ลองเทดูนะครับ ขยับมาทางนี้นิดนึง นี่แหละ เอามากลางป่านี่แหละ เทไปเลยนะครับ มีไหมแห้งนะ ไม่มีนะครับ เขย่านะครับ เพราะว่าถ้าเทตรงๆมันไม่หายนะ ไม่ออกนะ เพราะว่ามันเป็นสุญญากาศนะครับ เราต้องเขย่าแบบนี้ ไม่มีนะครับ อันนี้คือแห้งแล้วนะ แห้งมากนะครับ โอเค มา หันมาทางนี้ เดี๋ยวผมจะลองเติมน้ำกลั่นสัก10 ซีซีต่อรูก่อนนะครับ ว่าจะหายไหมนะครับ เราจะไม่เติมเยอะนะ ผมจะเติมน้ำกลั่นก่อนนะ ถุงมือผมแนะนำใส่2ข้างนะ เพราะว่าจะต้องเล่นน้ำกรดด้วย ถ้าน้ำกลั่นจริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะ เหมือนคลิปก่อนนะครับ อันนั้นคือพลาดจริง บอกไม่รู้เรื่องนะครับ ผมเติมเอาน้ำกลั่นใส่ กระบอกอันนี้ไปก่อนนะครับ เป็นฝาขวดไอ้กระป๋องสเปรย์นะ จะได้ใช้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ เป็นไซริงนะครับผมในการดูดน้ำกลั่นขึ้นมานะครับ ก็เป็นไซริงเก่านะ เดี๋ยวจะใช้ X3 Bigger แล้วกัน3ไซริงแล้วกันนะครับมันจะออกดีกว่า จะได้กะง่ายๆเนาะ โอเค1นะครับ เดี๋ยวทำแลบเลยนะครับผมตรงนี้มันอาจจะนานนิดนึง อ่ะผมเติมไปแล้วนะครับหมดแล้วเหมือนว่าจะมีอะไร ตันอยู่ข้างในเหมือนกันนะครับเพราะว่า มันไม่ค่อยลงนะครับน้ำกลั่นไม่ค่อยลงนะเดี๋ยวจะลองวัดไฟดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าโวลต์จะขึ้นไหมจาก 0.42 นะเมื่อกี้ 0.42 นะครับเดี๋ยวมาดูรอบนี้เท่าไหร่ ตอนนี้โวลต์ไม่ติดลบแล้วนะครับเห็นไหมแต่ว่าจะเป็น 00 แทน เห็นไหมครับ 0.03 มันติดลบอยู่แต่น้อยมากนะครับ โวลต์ขึ้นนิดเดียวนะครับผมถามว่าการนี้เป็นยังไง คือเอาจริงๆผมก็รู้แหละว่ามันเกิดจากอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะเติมน้ำกรดไปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะก่อนอื่นเราต้องดูดน้ำกลั่นทิ้งออกมาให้หมดนะครับ คือน้ำยาที่อยู่ข้างในอ่ะเราต้องเอาทิ้งให้หมดก่อน ปึ๊บ แห้งนะเห็นไหมจริงๆมันไม่มีนะ ปึ๊บมันอาจจะลงยากนิดนึงครับมันต้องหามุมมันก่อน เนี่ยเห็นไหมครับผมมันไม่มีนะทุกคน เห็นไหมครับมันแห้งนะครับ แต่ถามว่าทำไมมันไม่มีไฟฮะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังหลัง ทำคลิปนี้เสร็จ เห็นไหมครับผมอาการแบตเตอรี่แห้งนะครับอ่ะ โอเคมันยังสามารถเติมน้ำกรดเข้าไปได้นะครับผมจะไม่เอาน้ำกลั่นออกหมดนะครับน้ำกลั่นในนี้ก็ให้มันเหลือไปนะครับส่วนตรงนี้เดี๋ยวเททิ้งแล้วกันเนาะไม่ต้องเสียดายหรอก น้ำกลั่นไม่เป็นอันตรายนะเอาจริงสามารถดื่มได้ด้วยนะครับ ในคลิปก่อนบอกผิดนะขออภัยด้วยนะครับอ่ะมาเริ่มเลยนะครับเดี๋ยวเอาน้ำกรดนะ อ่ะดูตรงนี้ก่อนนะครับผมตัวนี้เป็นน้ำกรดแบตเตอรี่นะครับผมนี่นะครับผม Universal เป็นของ Universal นะครับผมเป็นน้ำกรดสำหรับเติมแบตเตอรี่โดยเฉพาะนะ เป็นน้ำกรดเข้มข้นนะอันนี้อันตรายนะครับผมอันนี้กัดจริงๆนะ อันนี้กัดจริงๆนะไม่เล่นนะครับตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเติมเข้าไปสัก อย่างละ รูละ2สลิงแลนนะครับว่าโวลต์จะขึ้นไหม ผมเติมน้ำกรดเรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่างละ2 syringe นะครับ1 syringe จะอยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่วะเนี่ย3มิลลิลิตรนะครับผมหรือว่าเติมไปทั้งหมด6มิลลิลิตรนะครับผมต่อบล็อกนะครับเดี๋ยวลองวัดไฟดูว่าโวลต์จะขึ้นไหม ผมว่าไม่ขึ้นนะยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับอันนี้ผม วัดไม่ถูกขั้วนะเห็นไหมครับ ดูนะเอาให้ถูกขั้วก็แบบนี้ ปุ๊บ โอเคนะครับเห็นไหมว่าอาการนี้โวลต์ไม่ขึ้นนะครับทิ้งไว้เป็นวันน้ำกรดยังไม่ลงแผ่นธาตุ ทำแบบนี้ถึงจะหายนะครับบอกเลยว่าก็ยังไม่หายนะครับ ถามว่าเกิดจากอะไรนะครับคืออาการตัวนี้คือเรียกว่าอาการแผ่นธาตุเสียนะครับก็คือแผ่นธาตุมันขาดไปแล้ว ซึ่ง แก้ไขได้นะครับโดยการผ่าแบตเตอรี่ออกมาแล้วก็มาต่อลายใหม่นะครับ คือใครที่จบ เคมี นะครับใครที่จบเคมีมาเนี่ยเขารู้แล้วแหละว่าอาการนี้มันเป็นยังไงนะครับแน่ๆคือโอเคเราเติมน้ำกรดน้ำกลั่นไปแล้วปฏิกิริยาเคมีนะครับผม ระหว่างแอโนดกับแคโทดเนี่ย มันสัมพันธ์กันแล้วมัน connect กันแล้วแต่ว่า มันมีช่องว่างระหว่างเซลล์นะครับทำให้โวลต์เนี่ยไม่ออกมานะครับถ้าเราวัดอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วก็ทำการแทงเซลล์นะครับผมไปที่แผ่นตะกั่วแผ่นใดแผ่นหนึ่งฝั่งในฝั่งหนึ่งเนี่ยโวลต์เนี่ยมันอาจจะขึ้นเยอะกว่ามา จำตรงนี้อีกก็ได้ครับเห็นไหมครับอันนี้ 0.48.5 นะเดี๋ยวผมจะลองหาขั้วให้ดู แต่ เข็มผมมันสั้นนะไม่รู้มันจะถึงไหมอันนี้เห็น 0.28 นะครับ 0.27 คือแผ่นธาตุ มันไม่ใช่แผ่นธาตุอะไรนะไอเข็มผมมันสั้นได้เข็มยาวอย่างเงี้ยผมจะแทงเข้าไปลึกๆให้ดูนะครับแล้วโวลต์มันจะขึ้นเยอะกว่าไฟโวลต์ออกนะครับเพราะว่า อาการข้างในสายข้างในเนี่ยครับผมตะกั่วข้างในเนี่ยมันมีอาการขาดนะครับอาการสึกกร่อนนะครับผมอยากให้ใช้ได้ต้องผ่านะแต่ว่าผมไม่แนะนำให้ผ่าเพราะว่าอาการแบบนี้คือตะกั่วมันมีออกไซด์สูงแล้ว พอเกิดออกไซด์สูงเนี่ยแบตเตอรี่จะไม่เก็บไฟนะครับถึงใช้ไปได้ก็ไปสักพัก ก็หมดนะครับผมไม่แนะนำให้ใช้นะครับอย่างตัวเนี้ยผมจะทิ้งแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้เก็บเอามาซ่อมนะแต่ว่าในคลิปนี้เอามาถ่ายให้ดูอยากให้ทุกคนรู้นะครับว่าแบตทุกก้อนเนี่ยมันไม่สามารถฟื้นคืนชีพมันได้นะครับผม ด้วยหลายปัจจัยนะบางคนอาจจะเติมน้ำกรดแล้วก็หายเพราะว่าอะไร อาการกรดหายอาการไม่มีกรดนะครับผมกรดมันหมดอ่ะค่ากรดมันหมดนะครับผมแผ่นตะกั่ว2แผ่นเนี่ยมันทาง connect กันอยู่มันยังทำงานกันอยู่เนี่ย เติมแต่น้ำกลั่นมันก็ไม่ทำงานนะครับแต่ถ้าเติมน้ำกรดปุ๊บ ปฏิกิริยาทั้ง2อะตอมเนี่ยมันวิ่งเข้าหากันได้มันก็จะทำให้แบตเตอรี่เนี่ยมีพลังงานนะครับผมมีไฟออกมามีประจุไฟออกมานะครับ เติมน้ำกรดบางคนหายนะ บางคนเติมน้ำกลั่นก็หายแล้วเพราะว่ากรดอยู่ข้างในยังมีเยอะอยู่นะครับเติมแค่น้ำกลั่นก็เพียงพอนะครับแต่บางคนเติมน้ำกลั่นไปเยอะมากเติมไปบ่อยมากเงี้ยมันแห้งแล้วก็เติมอีกมันแห้งแล้วก็เติมไปอีกนะครับผมค่าความเป็นกรดที่อยู่ข้างในหมดนะครับผมไม่มีไฟพอเติมน้ำกรดปุ๊บมันก็จะกลับมานะครับแต่อย่างแบตอาการนี้นะครับผมเติมน้ำกลั่นเติมน้ำกรดไปแล้วไม่มีไฟเกิดจากอะไรเกิดจากแผ่นธาตุมีปัญหานะครับแล้วก็ลายวงจรที่อยู่ข้างในเสียนะครับข้างในมันไม่ใช่เชิงลายวงจรหรอก แต่ว่ามันเป็นเหมือนการเชื่อมต่อระหว่างเซลล์หนึ่งไปเซลล์หนึ่งเซลล์หนึ่งไปเซลล์หนึ่งอย่างนี้นะครับผมเกิดการ ขนานกันไหมไม่ใช่ดิอนุกรมกันนะครับผมเพื่อเป็นไฟโวลต์ออกมาที่12โวลต์นะเพราะว่าแบตตัวนี้มีทั้งหมด6เซลล์นะครับเซลล์หนึ่งเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก2โวลต์ได้นะครับ โอเคนะครับผมหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับว่า บางคนทำไปแล้วทำไมไม่หายเห็นไหมวนขึ้นมาอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ก่อน 0.4 ตอนนี้ 0.6 แหละแต่ ผมเคยลองแล้วนะครับผมทิ้งไว้เป็นวันก็ไม่สุดเพราะว่าอะไรมันลอยมันเป็นเซลล์ลอยนะผมก็ โอเคเนาะ ง่ายๆนะผมคลิปนี้นะครับผมคลิป หวังว่าทุกท่านจะเข้าใจนะไม่มีดราม่าด้านล่างอีกนะ หวังว่าจะเข้าใจนะครับโอเคนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีทุกท่านครับ